กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับพาคุณผู้ชมนั้นมานั่งแบบสบายๆนะฮะมาชิมทุเรียนกันแต่ว่าเป็นการนั่งที่ระแวงนิดนึงมองซ้ายมองขวาจะมี
อืม <laughs> กลัวตัวเดียว
อะไรหล่นลงมาหรือเปล่า สังเกตว่าเจ้าของสวนนะฮะหลบมุมเลย
หลบมุมเลยนะอืม
อ่าหลบใต้ต้นไม้ก่อนเลยนี่แสดงว่าเป็นเจ้าของสวนที่แท้จริงนะฮะรู้ทิศทาง
ฮะรู้รู้รู้หลบรู้หลบ
อ่า นะครับเอาอย่างที่บอกไว้นะครับว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาชิมทุเรียนก้านยาว
อืม
นะครับรสชาติของก้านยาวเป็นยังไงพี่บอกว่าชิมแล้วรู้เลยเหรอ
อืม
อ่าเขาจะมีรสรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของเขาฮะเนื้อเขาจะละเอียดนุ่ม
อืม
อืม
อ่าหอมมีกลิ่น
อืม อืม
หวานมัน
คือคือคือไม่ฉุนจัด
ครับ
นะเออไม่ฉุน
ไม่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 ฉุนมาก
คือกลิ่นของความเป็นทุเรียนเนี่ยจะไม่เยอะ
ใช่ใช่ใช่
อื ม
มีรสชาติหวานในตัว
นะฮะพูดแล้วก็เปรี้ยวปากนะฮ
เนื้อนุ่ม
ปลาก
ะชิม
เออ
เนื้อนุ่ม
ชิมซะหน่อย
อ่ะทดลองทดลองลองลองแกะดูนะ
ชิมซะหน่อย เห็นบอกว่า อะไรนุ่มๆเนี่ยขอชิมซะหน่อยเออเป็นคนชอบทานอะไรนุ่มๆนะฮะ
อ่า
ได้เลยครับ
เอาละ
มา
นี่นะครับ มา
นี่สิ่งนี้หน่อย
แล้วก็ชิมกันเลย นะครับปึ๊บนะเอาละ นะฮะ หลายคนนะครับที่ เมื่อก่อนนี้ไม่เคยลองทานทุเรียนแล้วแบบบางคนอาจจะ
นะ อืม
ดมที่กลิ่นก่อน
ถ้าเป็นนนทบุรีเนี่ยหยิบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมฮะเป็นยังไงฮะ
สามพันบาทเนี่ย
อย่างนี้เลยเหรอ
เม็ดละสามพันบาท
ที่นนทบุรีเหรอ
อืม
ทีมงานผมฝากมาถามว่าทุเรียนนนทบุรีกับทุเรียนที่จันทบุรีต่างกันตรงไหน
ต่างกันตรงไหนต้น
แตกต่างกันต่างกันต่างกันที่จังหวัดแต่รสชาติรสชาติไม่แตกต่าง
<laughs>
อืมรสชาติไม่แตกต่าง
เขาบอกว่าต่างกันที่จังหวัดแค่นั้นเองจริงก็เปล่าไม่รู้อ้าวทานชิมซะหน่อยแล้วกันนะครับอ้าว
เออ
อืม
ชิม อืม
นุ่มไหม
นุ่ม
อืม
นุ่มฮะ
นุ่ม
นุ่มนะครับแล้วก็ หวานมันอ่ะ
หวานมัน
หวานมัน
อืม
อืมกลิ่น
ครับ
มัน
ฉุนไหมฉุนไหม
หอมนะไม่ฉุนนะ
มันมันมันไม่ฉุนมัน
ไม่ฉุนไม่ฉุน
มันมันมันจะหอมเนาะหอมหอม
มัน อืมมันกลิ่นบางๆในบรรดา
ไม่ฉุนนะ
ทุเรียนอย่างที่จันทบุรีส่วนใหญ่เขาปลูกพันธุ์อะไรกันบ้างครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะหมอนก็เยอะนะฮะ
อืม หมอนทองจะเยอะ
หมอน อ่าหมอนทอง
อืม
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเล่นหมอนทองกัน
แก่เต็มที่เนี่ย
ครับผม อย่างอย่างราคา
ราคาก็หมอนทองเขาจะราคาดีนะทรงตัว
อืม
อืม
อ่า
แต่ก้านยาวดีฝ่า
แต่ก้านยาวราคาจะแพงกว่า
นั่นคือราคาสูงกว่า
สูงกว่า
เทียบกันเป็นกิโลนะใช่ไหมฮะอย่างผมถามพี่นิดนึงอย่างการดูแลให้รสชาติดีแบบนี้การทำ
ใช่ใช่
อินทรีย์การใช้อินทรีย์เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยมันทำให้ รสชาติเนี่ย
รสชาติดี
ดีไหม
ดีฮะ
มีผลเลยนะ
ใช่ฮะรสชาติดี
อืม
ทุเรียนเนี่ยส่วนใหญ่
ดีแบบเป็นเป็นธรรมชาติของเขาอะ
อืม
รสชาติอะครับผม
อืมอืม
คือธาตุอาหารครบไง
ครับ
เพราะในปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมีธาตุอาหารครบ
อืม
งั้นผลผลิตที่ได้ออกมาเนี่ย
อืม
สมบูรณ์
อืม
รสชาติดี
อืม
อืมรสดี
อืมก็บอกว่าเป็นรสชาติแบบธรรมชาติของทุเรียนจริงๆอืมนะครับเอาแบบนี้ดีกว่าฮะในฐานะที่พี่ต้อนนั้นเป็น เกษตรยุคใหม่ก็ว่ากันเถอะนะฮะเป็นเกษตรยุคใหม่ที่ใช้อินทรีย์เข้ามามีบทบาทมากในการทำสวนทุเรียนอยากให้พี่เชิญชวนและการเกษตรกรนะ
ครับผม ครับผมก็ อยากให้อ่าพ่อแม่พี่น้องชาวสวนทุกคนนะครับผม อ่า หันกลับมาใช้แบบอินทรีย์ธรรมชาติของเราดีกว่านะเพื่อเพื่อดินของเราจะอยู่ อ่าได้นาน ดินจะไม่เสียไม่เสียง่ายครับผมไม่โทรมอะไรเงี้ยฮะ
อืม ครับ อืม
ถ้าเราใช้แบบธรรมชาติใช้เคมีมากเนี่ยมัน เคมีก็ก็ก็ดีนะผมว่าแต่ทีนี้ว่าผลเสียตามมาคือว่า
ธาตุอาหารเยอะ เคมีธาตุอาหารสูง
อืม
คือว่าดินจะเป็นกรดเป็นด่างมาก
อืมถ้า
ไม่
อืม
ใช้มากเกินไป
อ่า ถ้าอินทรีย์เนี่ยจะเห็นผลช้าจริงแต่ว่าระยะเวลา
อืม
นานๆอ่ะ
ครับ
เขาจะดี
อืม
อ่า
อืม
นะฮะ
ดีและดีถาวรยืน
อืม
คือเป็นการดีแบบถาวร
อ่าดี
ระยะยาวนั่นเอง
ดีแบบยั่งยืน
ใช่ฮะดี
นะครับอย่างที่เราเห็นต้นนี้นะคืออายุก็เยอะเหมือนกันนะตัวนี้
ดีถาวร ครับผมสาม
เกือบสี่สิบปี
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 อืม
นะครับคือจริงๆแล้วการทำทุเรียนนะฮะ
ตั้ง ตั้งแต่รุ่นกงก็ทำอ่ะ
ตั้งแต่รุ่นกงทำแล้วใช่ไหมอันนี้นะครับตกมาน่าจะเป็นรุ่นที่สามที่ทำนะ
อ่าใช่ อ่า เนี่ยผมรุ่นรุ่นหลานนะ
รุ่นหลานแล้ว
รุ่นหลานแล้ว
ฮะ
อะนะครับ
รุ่นหลาน
อืม
คือการดูแลดินนะฮะการให้ธาตุอาหารที่เป็นอินทรีย์แบบนี้แหละฮะ
ครับ
ถือว่าจะใช้เรียกว่าเป็นการช่วยทำให้ยืดอายุให้เขาอะ
อ่าใช่ยืดอายุ
อยู่กับเรา
อ่า
อยู่เราได้นาน
ได้นานๆนั่นเอง
อ่า
ใช่ครับ
นะครับผมวันนี้ครับรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวนะครับต้องลาไปพร้อมกับความอร่อยของทุเรียนก้านยาวของสวนพี่ต้อมนี่แหละครับสำหรับวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เกษตรกรท่านใดที่มีปัญหาเรื่องผลผลิตตกต่ำอยากลดต้นทุนการผลิตแต่เพิ่มผลผลิต สั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด